สวัสดีตอนเช้าครับผมอยู่กับช่องพังปูเป้นะครับผม นี่ก็เริ่มเข้า หมู่บ้านแรกนะครับมาก็ได้ อ้อยนะครับกอใหญ่มากเลยนะครับของหวานให้ปูเป้ได้กินได้ทานนะครับตอนเช้า นี่ก็เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ยายเรามาตัดให้ หลายลำแล้วแต่ว่า คุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าตัดเอาไปเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จอดรถรอตรงนี้แล้วรอแม่ผู้ใหญ่ใส่บาตรเสร็จ ก็จะให้ฟันให้ตัด กี่ต้นอีกนะครับ ก็มารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจได้นะครับผม ทานของหวานแต่เช้าเลยปูเป้วันนี้ นู่นเดินไปนู่นแล้วครับผม บรรยากาศดีช่วงเช้ายังไม่มีแดดนะครับ เดี๋ยวรอแม่ผู้ใหญ่ก่อนกำลังใส่บาตร นะครับ <laughs> เอาเลยเนาะครับ จ้า ตัดเลยตัดเลยครับผม ดูกันต่อนะครับผม นี่ก็ตัดหมดกอเลยนะครับขึ้นรถแล้วเรียบร้อย โอ้มีแต่ลำสวยๆยาวๆเลยนะครับ เต็มเลยวันนี้ถูกใจปูเป้เลย เราจะไปจอดรถข้างหน้า นะครับ มาแล้วมาแล้วปูเป้ปูเป้ เดินไหวขามาแล้วครับ มากินอ้อยเร็วเร็วเร็วเต็มรถเลยมีแตะลำสวยๆแม่ผู้ใหญ่บ้านใจดีมากให้หมดกอเลย นะครับ มันไก่บ่ล่ะ อ้าวกินไปก่อนหนึ่ง ชิ้น ไปเดินไปครับบ้านใกล้ๆ ข้างหน้า เดี๋ยวจัดการอ้อยก่อน ก็ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับผม ก็พาปูเปมาพักที่วัดแล้วก็ ร่มไม้ดีครับวันนี้เย็นดีครับร่มไม้นะครับผมเมื่อคืนก็ฝนตก นิดหน่อยครับ นี่ก็ มีอ้อยนะครับได้มาเมื่อเช้านี้ก็ กินหมดแล้วนะครับเหลือแต่ใบนะครับ ดูร่มไม้ร่มไม้บริเวณวัดนะครับ ป่าไม้เยอะเย็นมากเลยนะครับผม ช้างของเราก็โอ้นอนดีครับเมื่อคืน นอนจนสว่างเลยปูเป้ นอนแต่หัวค่ำด้วยนะครับ กินอิ่มนอน สบายมากเมื่อคืน นอนยันสว่างเลย เอาอะไรไปใส่หลัง โอ้ โซ่ใส่หลัง พักกินพักกินข้าวเช้านะครับผม เช้าเที่ยง กินคาบเดียวนะครับ รวมกัน กินวันละสองเวลาเหมือนพระเลย ร้อนไหมปูเป้ คงไม่ร้อนนะครับเย็นสบายนะครับลมไม้ดีมากเลยนะครับ ที่พักก็ดีดีครับผม มาหาแม่ดีวาก่อนนี่ครับ นี่วันนี้ได้อะไรกินดีวา กิ่งโพนะครับกิ่งโพกิ่งไฮ มันก็หลบล่ม ต้นไอ ต้นอะไร ต้นกระเดา นะครับต้นกระเดา ลมไม้เยอะครับวันนี้ สะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ก็ การทัวร์วันนี้ก็ราบรื่นดีครับไม่มีอะไรขัดข้องนะครับ คนกินอิ่มช้างกินอิ่มเราก็ สบายใจ เจอกันคลิปหน้าไรหน้าครับผม สวัสดีครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ